สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้เอาบรรยากาศเช้าวันทำงานที่สดใสอบอุ่นด้วยแสงแดด ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชม ต้นไม้ใบหญ้านะเวลานี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ จากสีเขียวก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล แล้วก็ร่วงหล่นในที่สุดค่ะ สดใส แต่ในความสดใสก็สงบ แล้วก็เหงาใจหายเล็กๆนะคะท่านผู้ชม ช่วงบรรยากาศอบอุ่นสดใสในช่วงฤดูร้อนกำลังจะผ่านไป และช่วงฤดูหนาวหิมะก็กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่แทน ที่ต้อมถ่ายอยู่นี่ ถ่ายวิดีโออยู่นี่เป็นในมุมหนึ่งของในอำเภอเมืองปาระกะโน่นะคะ ในตัวเมืองเลยค่ะท่านผู้ชม ค่อนข้างจะเงียบสงบนะคะ อันนี้บ้านตรงนี้นะคะเป็นอาอาคารเก่าประมาณสองร้อยปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกเมืองปาระกะโน่แรกๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้มีหมีด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้อมเอาเข้าไปใกล้ๆ หมีตัวนี้แกะสลักจากต้นไม้ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมอุ๊ยสะเทือนหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าต้นไม้จะจะใหญ่มากค่ะ เป็นต้นอาเลติกูสินะคะ เจ้าของเขาตัดออกแล้วก็เหลือไว้แกะสลักเป็นรูปตัวหมีค่ะ ก็สวยงามอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่หมีนี่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของประเทศฟินแลนด์นะคะ ประเทศฟินแลนด์คืออ่าสัญลักษณ์ของสัตว์ประจำประจำฟินแลนด์ก็คือหงส์ค่ะ ตัวหงส์สีขาวหรือที่คนฟินเขาเรียกว่าโย่งเซนนะคะ ตัวจะใหญ่มากค่ะ น้ำหนักประมาณ ห้าหกเจ็ดกิโลประมาณนั้นนะต้อมประมาณด้วยด้วยด้วยสายตาค่ะ เพราะว่าเขาจะตัวใหญ่แล้วก็สวยมาก คือต้อมไม่เคยไม่ไม่เคยเข้าไปอุ้มนะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์คุ้มครองค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ชมบรรยากาศกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ